เรามาแว้นด้วยกันนะครับ กับรถพ่วงบางกาเล็มนะครับ เจ อาร์ นะครับผม
อะไร
พ่วงได้ต่อมาจากพัน
ถ้าเป็นล้อซี่เจ็ดพันถ้าเป็นล้อแม็กแปดพัน
โอ้
โอเค แม็กหนาแม็กสองมิล
อืม
แม็กสองสองมิลอ่ะ
มันต้องกว้างด้วยไงถ้ามีราคาด้วยก็เป็นหมื่นเลย
เก้าพันพอดี
เก้าพัน
ถูก วางล่างสองหมื่น
อันนี้ตัวน้องแหละนะ
สารพีครับ
โอ้สารพี
วัดเทอร์โบ
อ๋อ
แอดเพจไปเลยวัดเทอร์โบ
กินง่ายสวัสดีครับลายตาหน่อยเด้อ เพราะว่าผมก็ขึ้นรถพ่วงนะครับ มา สาธุบุญด้วยกันนะครับ มาเก็บใบบัวเพื่อที่จะบวชเรียนภาคฤดูร้อนวันพรุ่งนี้เนาะ เจ๊บูหรือว่าแม่บูนะครับผมสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ
แถวอื่นก็มีมอเตอร์ไซค์พ่วงแต่ไม่มีบรรยากาศแบบนี้
อ่า เดี๋ยวเรามาเก็บใบบัวกัน
บรรยากาศดี
ทุกกำลังใจนะครับ ดีจ้าช่างโอ้ยน้องบ่าวไปไหนมาเก็บใบบัวโอ้ยอะ โอเครอดรอด
ไอ้ตะวันมันแกล้งหนูวันนี้มันเอา
เจอ อ่าน้องคางคกกระโดดข้ามทางนะครับ
เอาคางคกมาใส่ตะกร้ามัน
น้องบ่าว
เราก็คิดว่ามันมันเอาก้อนหินมาใส่เรามันกระโดดจ้องออก
เลิฟซี มาเก็บใบบัวน้องบ่าว เก็บใบบัวไปบวชเณรภาคฤดูร้อนกันวันพรุ่งนี้
แก้แสดงว่า
มาเอาบุญ
แก้ร้อนแก้ร้อน
มันแพ้จนมันทำงานจนแบบว่าโอ้ยไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวเลยไปเนี่ยเอ้ย
ไอ้ตะวัน
ทำงานไม่เหมือนกินเหล้าเลยว่ะ แก้วอ่ะ
เดียวมันนะ
ตะวัน
อ๋อ
เนี่ยมันไม่ได้กินหรอกมันกินผสม แล้วก็ท้องเสียดาเพราะว่า ไอ้ ไปกินไอ้ของไอ้พัดกะเพราข้างคืน ไม่รู้ไหม
โอ้
ท้องเสียหัวทุเรียน
นั่นน่ะดิ อันตรายระวังอาหารเป็นพิษเลย
เออก็ยังดีว่ามันไม่อันนี้เท่าไหร่
อาหารเป็นพิษนี่อันตรายมาก
กองทรายเรายังอยู่นะครับ กองทรายนะครับ พอดีกับวันพรุ่งนี้บวชเณรก็มีคนมาถ่ายรูปกับกองทรายอยู่นะครับ
กองทรายแบบมีหน้าส่องแต่หน้าไม่ได้ส่องแต่กองทราย โอ้ย ชอบแกล้งได้นี่ไอ้บัง
ปล่อยไหลไปเลย
โอ้ย
นางตานีนะครับ เขียวแป๊ดนะครับ เก็บใบบัวบกมาฝากด้วยนะพี่ตุ้ย อ้าว <chuckles> ช้ำในอีก <chuckles> ช้ำในอีก
เป็นไรจ้า เอาเปิดน้ำใส่หม้อได้บ่หรือว่าจังไดเปิดน้ำใส่แช่เลย
มันมีมันต้องไว้หลายที่ ต้องไว้หลายที่ ที่เดียวเลยไม่ได้ดอก
เอาเอาไว้ไว้ด้วยกันไม่ได้เหรอ
แบ่งแบ่งกัน
เอา
อ๋อเก็บ
มีอ่างตรงไหนไว้ได้อีก
เออ ไม่เปิดน้ำแช่เลยเนี่ย
อากาศไม่เหี่ยวแล้ว
อืม
เอาใส่ได้ก็ได้เดี๋ยวเอาของทับเอาทับเบาๆอ๋อน้ำไม่ไหล
แค่วันเดียว อืม
เออเปิด อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดมันไม่ไหล
อืม
อยากรู้เหมือนกันว่าน้ำปั่นสี่ถังวันนึงเนี่ยไม่พอครึ่งวันหมดมันหมดกะไหนแต่ว่าหาบ่อนรั่วท่อก็ไม่มี
รั่วใต้ดินน่ะ
รั่วใต้น้ำ
รั่วใต้ดินน่ะ
ใต้ดิน
หาย
ท่อแตก
เหมือนหน้าบ้านผมอะเสียค่าน้ำกันอย่างเยอะ
ใช่
รั่วรั่วใต้ถนน
ถ้าเป็นแบบนั้นน่ะเสร็จเลย เพราะค่าไฟมันจะขึ้นวาบ ๆ เลยล่ะ
ว้าของเฟรของเฟรดีนะได้บัตรฐานผ่านซึกได้ส่วนลดค่าไฟค่าน้ำ
วัวหายโดยไม่น้ำมันไม่พุดมันหายากเนาะ
อืม
ทำไมพี่ตุ้ยไม่ได้อ่ะ
นายออกราชการชายแดน
โอ้ เขาออกภาคใต้เนาะ
สนาม
อืม
ของเรารบกับหญ้าฆ่าเขาหมดเนาะ
แม่นบ่
ทหารคาราโอเกะเนาะ
มันต้อง
ของเรา
มันไม่ใช่ได้ใบง่ายๆเลยต้องมีใบ
น้ำเนี่ย
เห็นว่าอันนั้นมี
ปฏิบัติ
เอาไปใส่ในนั่นก็ได้
แต่ไปตั้งแต่อันนี้
ใบปฏิบัติหน้าที่ใบพ้นการปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็
เออเต็มถังนั่นน่ะเออเขาเปิดไปตอนเย็นนะเก็บสี่ถังเลยนะ
ต้องผู้ผู้พันเซ็นรองรับว่าเราได้ออกจริงๆเขาจะมีข้อมูลทั้งหมด
แต่ว่ามันเสียเซนเซอร์มันเสียก็คือเราสามารถเปิดได้
เรา
ใบสวยจัง
แต่คือแค่ตอนเย็นนะมันใช้ได้น้ำ
ใช่ ๆเลือกเอา เณร
ถึงห้าพันลิตรเลยมั้ง
เณร เณรเท่าไรองค์ครับ
นี่ครับ
เณรเก้า เก้าองค์ อู้ เลขสวย เณรเก้ารูป เก้าองค์
เก้าพรุ่งนี้วันที่สิบหก
สิบหกเก้า
กลับหัว
เก้าหนึ่งหก
ไม่ได้ใบหวยนะแต่หนึ่งหกเก้า
<chuckles>